สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับนางอีทอีกแล้วนะคะ มาเจอกันตอนเช้าช่วงเก้าโมงกว่าๆนะคะ วันนี้อีทก็ตื่นขึ้นมานะคะ แพ็คออเดอร์แต่เช้าเลย พี่น้องจ๋าเพิ่งได้อาบน้ำเพิ่งได้อาบน้ำทาแป้งแล้วก็หัวก็ยังบ่ได้มัดบ่ได้หยุ่งอยู่พี่น้องจ๋า ให้พระเอก ให้พระเอกปริ้นออเดอร์ให้ปริ้นออเดอร์ออกมาอ่ารายชื่อนะคะ ออกมาแปะหน้ากล่องให้คุณลูกค้าเตรียมส่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้นะคะ รอบแรกนะคะ ใครโอนก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าจะได้รอบนี้ แต่ถ้าใครโอนก่อนอ่าโอนหลัง สิบเอ็ดโมงครึ่งน่าจะได้รอบที่สอง น่าจะเป็นช่วงเย็นๆอีกรอบหนึ่งหรือว่าถ้าไม่งั้นก็จะเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ รีบโอนเลยนะคะ ใครที่ได้ยอดแล้ว ใครที่ถามยอดอีทมาว่าของพี่เท่าไหร่คะน้องอีทเนาะรีบโอนเลยนะครับอีทจะได้จัดส่งในรอบนี้พรุ่งนี้คุณลูกค้าจะได้รับของเลยนะคะเนาะนี่พระเอกกำลังอ่านปริ้นออเดอร์ให้นางอีท
That's why you're supposed to do this.
เพิ่น กำลังปริ้นกำลังปริ้นออกมาซื้อเครื่องปริ้นมาไว้เด้อพี่น้องจ๋าก็ได้ใช้งานอยู่ได้หลายมีประโยชน์อยู่นางอีทปริ้นบ่เป็นให้คุณสามีปริ้นให้จ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าไอ้เครื่องเครื่องปริ้นตัวเล็กกระดาษมันหมดอีทเพิ่งออเดอร์จาก Lazada น่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้ ก็เลยต้องทำแบบนี้ไปก่อน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ
There you go.
That's it. โอเค ขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ ให้กำลังใจนางจักนิดนึงพี่น้องจ๋าย่องใช่เอา ย่องใช่ นู่นก็จะเป็นสินค้าของอีทนะจ๊ะวางตรงนู้นนะคะ เป็นปลาร้าแล้วก็ซอสผัดแซบเดอร์ใครสนใจสามารถสั่งจองได้นะคะ ซอสผัดแซบเดอร์อีทเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะเพิ่งลงจากหม้อแล้วก็กรอกเสร็จใหม่ๆเลย แล้วก็ปลาร้าเตรียมส่ง มีไม่อั้นนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง สามารถสั่งจองมาได้ตลอดเลย กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซอสผัดแซบเดอร์ราคาหกสิบเก้าบาท มีค่าส่งต่างหากนะคะ แล้วก็ปลาดุกแดดเดียว เดี๋ยวอีจะพาออกไปดู อีจะพาออกไปอ่าดูปลาดุกแดดเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้แดดดีมากๆ ได้ส่งอย่างแน่นอน เอ็ดบอกเลยว่าปลาดุกแดดเดียว พร้อมส่งนะจ๊ะ สั่งมาได้เลย นี่จ้า พร้อมส่ง แดดดีคักจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ได้ตากแต่เช้าเลย เดี๋ยวบ่ายๆอีทก็เก็บแพ็คแล้วจ้ะสำหรับปลาดุก เก็บเตรียมแพ็คซีลสุญญากาศแพ็คให้อย่างดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใครไม่พึงพอใจกับสินค้าของอีทสามารถทักไลน์มา refund เงินคืนได้นะคะ ถ้าปลาดุกไปถึงคุณลูกค้าแล้วมันมีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นกลิ่นไม่
มีคนมีคนเพื่อน
ไม่พึงประสงค์นะคะ ไม่สามารถทานได้ สามารถทักมาหาอีทได้เลยนะคะ อีทยินดีคืนเงินให้คุณลูกค้าทุกท่าน คือว่ามันเป็นแบบนี้นะพี่น้องจ๋าอีทขออนุญาตอธิบายแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนางอีทเด้อ <laughs> ให้อีทอธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อนะคะ คือว่าอีทอะไปเจอคอมเมนต์นะคะของคุณลูกค้าบางท่านที่ได้สั่งซื้อสินค้ากับอีทแล้วมีปัญหาและเอาไปโพสต์อยู่โพสต์คอมเมนต์นะคะ เอาไปคอมเมนต์อยู่ในคลิปวิดีโอของอีทอีทรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดมีปัญหาสามารถนะคะสามารถทักไลน์อีทมาโดยตรงเลยนะคะ มาบอกว่าน้องอีทคะปลาดุกของน้องอีทมันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่ามีหนอนมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีปัญหาที่คุณลูกค้าไม่พึงพอใจ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้อีทดูอีทยินดีคืนเงินให้คุณลูกค้าทุกท่าน แต่ถ้าเอาไปโพสต์อยู่ข้างหน้าหรือว่าเอาไปคอมเมนต์อยู่หน้าคลิปวิดีโอ YouTube อีทรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ พี่น้องจ๋าอีทขอลองหลายๆ คืออีทบอกทุกคลิปวิดีโอเลยว่า ถ้าใครไม่พึงพอใจในสินค้าที่อีทขายทักมายินดีคืนเงินนะคะบ่แม่นว่าเอาไปโพสต์ในในในสิ่งที่มันบ่บ่สมควรมันเสียหายนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันเกิดความเสียหาย และอีทอยากจะอธิบายเรื่องปลาร้าด้วย คือว่าปลาร้านะคะ ปลาร้าถ้าคุณจะบอกว่ามันเค็มอีทไม่คืนเงินให้นะคะ แต่ถ้าปลาร้าบอกว่า กระปุกแตกนะน้องอีทอืมกระปุกมันแตกมันทานไม่ได้เลยน้ำรั่วซึมนู่นนี่นั่น อีทยินดีคืนเงินให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ปลาดุกก็เช่นกัน ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าปลาดุกมันมีกลิ่นตุมีหนอน กลิ่นเหม็นทานไม่ได้เลยค่ะน้องอีทพอมาถึงพี่แล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะอีทยินดีคืนเงินให้เต็มราคานะคะ เต็มราคาเลย ลูกค้าท่านใดที่ได้รับเงินคืนแล้วช่วยยกมือ ช่วยยกมือหรือว่าช่วยคอมเมนต์บอกอีทด้วยเพื่อเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นตัวอย่างให้สำหรับคุณลูกค้าท่านอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่พึงพอใจแล้วเอาไปพูดอยู่ เอาไปคอมเมนต์อยู่หน้าคลิปอีทรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะอีทขอขอร้องนะคะ ขอร้องจริง ๆนะคะ ทักมาส่วนตัวเลยนะคะเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอีทเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านที่สั่งของกับอีทมีไลน์ของอีทอยู่แล้วนะ มีไลน์ของอีทอยู่แล้วนั่นแหละพี่น้องจ๋าอีทอยากพูดให้เข้าใจนะจุดตรงนี้เข้าใจตรงกันนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูสินค้าที่อีทแพ็คไว้เนาะพี่น้องจ๋า นี่ สินค้าที่อีทแพ็คไว้ก็จะประมาณนี้ วันนี้เตรียมส่งนะคะ อันนั้นเป็นแค่วิตามินซีและคอลลาเจน เมื่อคืนไปแล้วรอบนึงนะคะ ช่วงรอบห้าโมงเย็นไปแล้วรอบนึง เหลือเพียงเท่านี้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สินค้าของอีทเหลือเพียงเท่านี้แล้ว รีบสั่งจองกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าคอลลาเจนและวิตามินซีอีทจะได้ออเดอร์รอบใหม่มาอีกนะคะอีทกับกะปริมาณจะพี่น้องจ๋าพอกะว่าใกล้จะหมดอีทจะรีบออเดอร์มาสต็อกไว้นะคะ รีบสั่งจองกันมาเลย ตัวนี้กะอย่างที่อีทบอกอะไรเป็นซอสผัดแซ่บเด้อตัวนี้อีทเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นจะเสร็จหม้อหนึ่ง คือเหลือเหลือไม่ถึงยี่สิบ เหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วนะคะสำหรับซอสผัดแซ่บเด้อแล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวอีทจะ จะไปที่แมคโครไปซื้อส่วนผสมหรือว่าซื้อเครื่องมาขึ้นอีกขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับซอสผัดแซ่บเด้อมีมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะหมดนะคะสำหรับปลาร้าและซอสผัดแซ่บเด้อแต่ปลาดุกต้องรอนะคะปลาดุกต้องรอดูแดดรอดูสภาพอากาศด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยแต่วันนี้ถ้าใครสั่งจองมามีพร้อมส่งนะจ๊ะสำหรับปลาดุกมาจ้ะมาแพ็คออเดอร์ช่วยอีทเด้อพี่น้องจ๋า เราจะมาแพ็คออเดอร์กันนะคะขอวางกล้องก่อน นี่ โอ้ย ให้คุณสามีปิ่นออกให้แล้วเนาะ เราก็มาตัด อ่ะกรรไกร ตัดรายชื่อปิแปะแปะแปะ ไอตัวนี้อ่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอีจะให้ดูจริงๆแล้วตัวนี้เรามันเป็นเครื่องปริ้นนะคะเป็นเครื่องปริ้นออเดอร์มันมันจะลิงก์เปิดบลูทูธแล้วก็พิมพ์ออกมาได้เลยแต่ที่นี่กระดาษมันหมด อีกก็เลยต้องได้ใช้แบบนี้สำรองไปก่อนเพราะว่าสั่งจาก Lazada น่าจะประมาณสองวัน นี่จ้ะ ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแปะกล่อง เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูแปะหน้ากล่องอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยจ้ะ และเขาก็จะมีชื่อแบบนี้ทุกเจ้านะคะ แบบนี้ ซอสสอง กล่องไหนเอ่ยซอสสองอยู่ไหนจ้าซอสสองอยู่นี่ นี่แปะ นี่จ้ะ ตัวนี้เจนสอง ซี สอง กล่องใหญ่ เจนสอง ซี สองอยู่นี้ ตัวนี้เจนหนึ่ง ซี หนึ่ง จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ในแต่ละกล่อง ตอนนี้ก็เป็นเจนสอง เจนสองตัวนี้ คุณสามีอันปิ้นออเดอร์ให้แล้วไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าไปออกกำลังกายแล้วจ้ะ ไปชัยภูมิแล้ว คักขนาด นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตื่นเช้ามาก็ทำงานนะคะ ดีเราโชคดีมากที่เรามีงานทำถ้าอยู่บ้านเฉยๆบ่มีงานทำพี่น้องเอ้ยประสาทกินแท้ๆประสาทขึ้นนะจ๊ะ บอกเลยว่าขึ้นสีสีธัญญาขึ้นแน่นอนแหละ ถ้าจีนั่งอยู่บ้านเฉยๆบ่มีอะไรทำ
แม่ขอตังค์จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ค่าก๋วยเตี๋ยว แม่ไม่เห็นมีตังค์เลยแม่ไม่ได้ออกไปกดตังค์เลย
คุณอิงคุณอิงอยู่ไหน
ยืมมาอิงก่อนไป
คุณอิงขอตังค์หน่อย เออจะเอาไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวแม่บอกแค่
ไปเซ็นก๋วยเตี๋ยวเขาไว้เฉยเลยนะปั้นเนาะ ทำไมกล้าไปเซ็นเขาไม่รู้จักเขา นิสัย อันนี้คือคอลลาเจนสอง หาก่อนพี่น้องเลย อันอันไหนแพ็คแล้วเอาไปนู่น สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม อ้าว หายไปไหนล่ะ
อะไรหาย
เจนสองเจนสอง หาไม่เจอ
สามสิบบาท
คุณสุชานุช คุณสุชานุชอยู่ไหนเอ่ย อ้าว พอเห็นกับแพ็คใหม่ก็ได้ด้วย ใครก็จ้าโทรมาดอกพี่น้องเลยทำงานอยู่กระได อย่างนี้แหละพี่น้องมันจะยากหน่อยเพราะว่าอ่าเครื่องปิ้นตัวน้อยมันบอวะนี่ มันก็เลยจะเป็นดูวุ่นวายหน่อยแต่ถ้าเครื่องปิ้นตัวน้อยใช้ได้แป๊บเดียว ไม่ยากเลยปิดกล่องต่อแพ็คกล่องต่อกล่องไม่มีหลงไม่มีผิด ทีนี้ก็ ซี สอง เจนหนึ่ง เออเจน เจนสอง ซี หนึ่ง ส่วนมากลูกค้าที่สั่งสินค้าคอลลาเจนและวิตามินซีจะสั่งคอลลาเจนสองวิตามินหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คุณสวนี เจนสอง ซี หนึ่ง อันนี้ก็เจนสอง ซี หนึ่งเหมือนกัน เจอละ
ไอ้บอกโหด
อันนี้ก็เจนสาม ทำงานวนไปพี่น้องเอ้ย มีอ่าลูกค้าบางท่านนะคะคอมเมนต์มาถามว่าแล้วแม่ค้าทานเองหรือเปล่าทำไมไม่เห็นทานเลยได้ทานเองบ้างไหมนะคะสำหรับคอลลาเจนและวิตามินซี อีทอยากบอกว่าอีททานเองนะคะทานเองห้าเดือนแล้วก็พอหลังจากนั้นมาสินค้ามันหมดอีทเลยไม่ได้ทานต่อก็เพราะว่าอีทขายเองกินเองนี่แหละพี่น้องจ๋าอีททานแล้วอีทรู้สึกว่ามันดีอีทก็เลยเอามานำเสนอขายให้กับพี่ๆน้องๆสำหรับคุณลูกค้าใหม่ๆหรือว่าแฟนคลับใหม่ที่ยังไม่เคยรู้ยังเพิ่งเพิ่งเข้ามาติดตามยังไม่รู้นะคะอาจจะคิดว่าอยู่ดีๆก็เอามาขายไม่ใช่นะคะคือสินค้าสองตัวนี้อีททานเองนะคะอีททานแล้วเห็นผลอีทก็เลยเอามาขายให้คุณลูกค้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆจะรู้ดีนะคะ เพราะว่าเห็นบางท่านบอกว่าขนาดตัวเอง ขนาดแม่ค้ายังไม่ทานเลย แล้วเอามาขายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คืออีททานนะคะ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดมีมีมีอ่าลูกค้าแนะนำมาอยู่นะคะ มีมีแฟนคลับแนะนำมาอยู่ น้องอีทเวลาน้องอีทไลฟ์สดให้ทานให้ดูด้วยชงให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวอีทจะจัดให้ในคืนนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการรับประทานคอลลาเจน แล้วก็วิตามินซีทานอย่างไรให้เห็นผลเดี๋ยวอีทจัดให้นะคะ เพราะว่าบางที่อีทก็แบบกินแล้วก็ไม่ได้กินอีกอย่างนี้นะพี่น้องจ๋า เพราะว่าหนึ่งวันหนึ่งวันได้รับประทานได้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวสำหรับคอลลาเจนนะคะ กินหลายบ่ได้พี่น้องมันเปลืองแล้วก็มันแพงอืมได้กินแค่วันละครั้งก็พอ นี่ล่ะ บ่ชนะซื้อแล้วพี่น้องจ๋าที่เที่ยวกินอยู่เมื่อวัน <laughs> เดี๋ยวแต่ตอนเย็นนะคะอีจะไม่ทานเดี๋ยวอีจะรอทานตอนเย็นให้พี่ๆน้องๆดูอีกทีนึง วิตามินซีสาม นี่ วิตามินซีหนึ่ง
เอ้า ยายก็รถใหญ่ไปเจ๊
อืม
ไปไหนล่ะ
ไปซื้อน้ำมาค่ะที่ไปออกกำลังกายแล้วก็ไปซื้อน้ำมาพร้อมก็เลยเอารถใหญ่ไป
อืม
ตัวนี้เป็นวิตามินซีหนึ่ง
มันยังไม่เก็บ ติดให้ จะนั่งทางไหนล่ะ
ดีเสร็จแล้วแป๊บเดียวนั่งคอยโหลด เจนสี ส่วนใหญ่สั่งกันคนละสองละสามละสี่อ่ะพี่น้องคอลลาเจนนะสำหรับคอลลาเจนเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าที่อ่ะที่เคยทานแล้วเขาเขารู้สึกว่าเขาชอบแล้วมันเห็นผลนะพี่น้องจ๋าเขาก็สั่งสต็อกไว้เลยเพราะว่าสินค้าของเอสมันจิบมันมันจะไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่เพราะว่ามันส่งมาจากต่างประเทศมันใช้เวลาส่งนานแล้วบัดที่นี่ลูกค้าก็แบบว่าอยากอยากจองไว้ซื้อไว้เลยอย่างนี้นะพี่น้อง เขาก็เลยสั่งกันคนละสามละสี่ คนที่เขาเขาเชื่อมั่นมั่นใจในสินค้าของอีทแล้วไงลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะที่สั่งคนละสามละสี่ เจนหนึ่งเจนหนึ่ง เจนสอง เดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอก ไปอันหาสาหัวกับพี่น้องเลย หัวเน่าไม่ได้สาหัวหลายวันแล้ว ตาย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 
นั่งทั้งตีนบ่เอาจ้ะ
โอ้ยเอาอยู่ เห็นได้ก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นก็ได้แค่เห็นแหละเนาะ อันตั้งใต้อะนะ เอ๊ะ ไหนล่ะ กระดาษค่อยไปไหนแล้วเราตัดเมื่อกี้ ซอสสอง นี่นะจ๊ะ อ้าว ตัดอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้ เงืดไหล โอ้นี่
ทำอยู่คนเดียวเห็นอยู่
ทำอยู่คนเดียววุ่นวายอยู่คนเดียวอยู่แหละพี่น้องเด้บางทีก็ด่าเจ้าของเด้ บางทีก็นั่งด่าเจ้าของ เจนสาม แล้วก็ปลาร้ายังไม่ได้แพ็คนี่หว่า นี่ ของคุณ
เขามาจะมง
เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เอาบรรยากาศการทำงานของอิทมันเอาความมันวุ่นวายงองแงงงองแงงมาฝากพี่ๆน้องๆให้ดูอ่า <laughs> พอหายคิดถึงกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ